ในเรื่องกฎแห่งกรรม เหตุที่ทำให้แต่ละคนนั้นเกิดมาผิวพรรณทราม หรือเกิดมาไม่หล่อไม่สวย บางคนนั้นยากจนและก็ต่ำศักดิ์ พระพุทธองค์ทรงอธิบายเรื่องนี้แก่ท่าน มัลลิกา ก็คือ ผู้ที่มีพฤติกรรมดังต่อไปนี้เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วก็หากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะได้รับผลกรรมที่ สอดคล้องกับการกระทำกรรมในอดีต หนึ่งก็คือกรรมที่เป็นฝ่ายโทสะก็คือความโกรธ จะส่งผลให้เกิดมามีรูปไม่งามหรือผิวพรรณทราม เหตุของการกระทำก็คือเป็นคนที่เจ้าอารมณ์มักโกรธ ผูกใจเจ็บแม้ถูกกล่าวเพียงเล็กน้อย ก็ขัดเคืองใจ แสดงอารมณ์ฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียด หรือหยาบกระด้าง และแสดงความเกรี้ยวกราดออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน ผลก็คือวิบากกรรมเมื่อมาเกิดใหม่นั้นก็จะมีผิวพรรณที่สามคือรูปไม่สวย เพราะไฟแห่งความโกรธนั้นเผาผลาญจิตใจและก็จะกลายเป็นความเศร้าหมอง ตั้งแต่อดีตชาติ ส่วนกรรมฝ่ายมัจฉริยะก็คือความตระหนี่ก็จะส่งผลให้ยากจนเข็ญใจ เหตุของการกระทำก็คือเป็นผู้ที่ไม่รู้จักการให้ทาน ไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่รู้จักบริจาคสิ่งของจำเป็นอย่างเช่น ข้าวน้ำยวดยานพาหนะดอกไม้ของหอม ที่นอนหรือที่พักอาศัยแก่สมณะหรือพราหมณ์ ผลวิบากเมื่อมาเกิดใหม่ก็จะเป็นผู้ที่ยากจน ขัดสนทรัพย์สมบัติ เพราะว่าไม่เคยสั่งสมเหตุแห่งความอุดมสมบูรณ์ก็คือการให้ทานเอาไว้ ส่วนกรรมฝ่ายอิสาก็คือความริษยา ส่งผลให้ ชีวิตตกต่ำไร้ยศ เหตุของการกระทำก็คือเป็นผู้ที่มีใจอิจฉาริษยา เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี ทนไม่ได้เมื่อเห็นคนอื่นได้ลาภสักการะ ความเคารพหรือการยกย่องสรรเสริญก็มักจะกีดกัน หรือขัดขวางหรือตัดรอนความดีความชอบของผู้อื่น ฉะนั้นผลของวิบากกรรมเมื่อมาเกิดใหม่ ก็จะเป็นผู้ที่ต่ำศักดิ์ ก็คือเกิดในตระกูลต่ำ หรือไม่มีใครเคารพนับถือขาดอำนาจวาสนา ฉะนั้นคนที่มักโกรธฉุนเฉียว พยาบาทจิตใจร้อนรุ่มขุ่นมัว ผลลัพธ์ก็คือจะทำให้ผิวพรรณทราม รูปไม่สวยงามหน้าตาไม่น่าดู ส่วนการไม่ให้ทานคนที่ตระหนี่ จิตใจคับแคบยึดติด เกิดมาก็จะยากจนขัดสนทรัพย์สมบัติ หาเลี้ยงชีพก็ลำบาก ส่วนคนที่ริษยากีดกันความดีของผู้อื่น จิตใจเร่าร้อนทนไม่ได้ต่ำศักดิ์ก็จะไร้ยศบรรดาศักดิ์ ก็คือไม่มีคนเคารพนั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงเห็นความแตกต่างของมนุษย์ ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เกิดจากการกระทำก็คือกรรม ความงามเกิดจากจิตใจที่มีเมตตาไม่โกรธ ความรวยเกิดจากการรู้จักการให้ทาน ความมียศก็เกิดจากการไม่อิจฉาริษยาและยินดีในความดีของผู้อื่น ส่วนบุคคลที่เกิดมาแล้วผิวพรรณทรามแต่ว่าเป็นคนร่ำรวยมั่งคั่ง และก็สูงศักดิ์ ก็จะมีพฤติกรรมที่ขัดแย้งในตนเองก็คือเป็นคนที่ขี้โมโห แต่ลึกๆก็ใจบุญ ส่งผลให้ เมื่อมาเกิดก็จะได้รับผลกรรมที่ผสมผสานกัน คือรูปร่างหน้าตาไม่ดีแต่ว่ารวยแล้วก็สูงศักดิ์ด้วย พฤติกรรมก็คือเป็นคนที่มีลักษณะ ด้านอารมณ์เป็นคนเจ้าโทสะ เป็นคนขี้โมโหมีความโกรธแค้น สะสมในใจมาก มีความอดทนต่ำ เมื่อถูกกล่าวหาเล็กน้อยก็รู้สึกโกรธเคือง แสดงอาการฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดหยาบกระด้าง และแสดงความไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจนไม่เก็บอารมณ์ ส่วนในด้านกุศลแต่ว่าเป็นคนใจบุญสุนทาน เป็นผู้ให้ทานอย่างสม่ำเสมอไม่ตระหนี่ สิ่งที่ให้ทานครอบคลุมปัจจัยต่างๆเช่นข้าวน้ำ ผ้ายานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้หรือเครื่องนอนที่อยู่อาศัยแก่นักบวชหรือผู้ทรงศีล ส่วนด้านจิตใจ ต่อผู้อื่นก็คือเป็นคนที่ไม่ริษยา ไม่มีความอิจฉาริษยาใครเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีก็ไม่กีดกันขัดขวางลาภสักการะหรือความเคารพนับถือที่ผู้อื่นได้รับ คือเป็นคนที่มีจิตใจที่มีมุทิตา ไม่ผูกใจเจ็บในความสำเร็จของผู้อื่น ฉะนั้นชะตากรรมก็ผลที่ได้รับ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ผลแห่งกรรมทั้งดีและชั่วส่งผล ผลจากความโกรธก็ทำให้ผิวพรรณทรามก็คือรูปไม่งาม เพราะไฟแห่งความโกรธแผดเผาใจในอดีตชาติ ก็ส่งผลให้เกิดมามีรูปร่างหน้าตาที่ไม่สวยไม่หล่อ ไม่ผ่องใสไม่น่าดูไม่น่าชม แต่ผลจากการให้ทานกลับมั่งคั่งร่ำรวย เพราะอานิสงส์การเสียสละแบ่งปันทรัพย์สินจึงส่งผลให้มาเกิดในตระกูลที่มีทรัพย์มาก ก็คือมีสมบัติอุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน และผลของการไม่ริษยาก็จะทำให้เกิดมาสูงศักดิ์ เพราะว่าจิตใจไม่กีดกันความดีความชอบของผู้อื่น จึงส่งผลให้เกิดมามีฐานะทางสังคมสูง มีอำนาจวาสนาดีหรือเป็นใหญ่เป็นโตสูงศักดิ์ได้ ทำไมผลลัพธ์จึงเป็นเช่นนี้ กรรมดีและกรรมชั่วเนี่ยมันหักล้างกันไม่ได้ แต่จะส่งผลแยกตามประเภทของการกระทำ โทสะความโกรธก็ทำลายความงาม คือความโกรธทำให้จิตใจร้อนรุ่ม หน้าตาก็จะบูดบึ้ง เครียดเกรงส่งผลข้ามภพข้ามชาติ ทำให้รูปกายภายนอกบกพร่องไม่น่ามอง ส่วนการให้ทาน ก็คือการสร้างโภคทรัพย์นั่นเอง การเป็นผู้ให้ก็คือการสร้างเหตุแห่งความอุดมสมบูรณ์ ยิ่งให้มากยิ่งได้รับมากในรูปแบบของทรัพย์สิน ส่วนผู้ที่ไม่มีความริษยาเป็นการสร้างอำนาจ ผู้ให้เกียรติผู้อื่นย่อมได้รับเกียรติและการยอมรับกลับคืน ทำให้เป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์มาก ฉะนั้นการทำบุญสุนทานมากมายร่ำรวยเพียงใด แต่ถ้าหากว่ายังระงับความโกรธไม่ได้ ก็จะมีจุดด่างพร้อยในชีวิต คือเกิดมาหน้าตาไม่งดงาม ไม่หล่อไม่สวย เป็นที่รังเกียจ ฉะนั้นการที่จะสมบูรณ์พร้อมทั้งรูปสมบัติความงาม ทรัพย์สมบัติความร่ำรวย และคุณสมบัติความดีสูงศักดิ์ จำเป็นจะต้องทำทั้งทานรักษาศีลและก็เจริญเมตตาภาวนา เพื่อระงับความโกรธควบคู่กันไป ก็จะทำให้เกิดมารูปงาม ร่ำรวยและก็สูงศักดิ์ได้